รถคันนี้นะครับวิ่งมาเพียง 9 กิโลเมตร คือรถคันนี้เพิ่งออกจากโชว์รูม ทุกอย่างยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลย สวัสดีครับ พบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคย วันนี้ผมก็มีรถใหม่น้อยมาก มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกคันหนึ่งเลย คือเป็นการรีวิวรถใหม่เลยก็ได้นะครับสำหรับเจ้า C300e AMG Sport คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะครับ C Class เนี่ยที่เป็นตระกูล 300e เนี่ยเขามี AMG 2 แบบด้วย ก็คือตัวนี้คือตัว AMG Sport และมี AMG Dynamic ด้วย ก็เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะ มาทำรีวิววันนี้ให้ท่านผู้ชมรู้เลยว่า Sport กับ Dynamic เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว AMG Sport หรือ AMG Dynamic เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc 210 กว่าแรงม้านะครับผมแล้วก็โดยที่ว่าเป็นรหัส 300e แล้วเนี่ยเขาได้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่ ซึ่งจะมีแรงม้าเพิ่มขึ้นกว่าจากตัวเดิมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เป็นอยู่ที่ประมาณ100กว่าแรงม้านะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เครื่องยนต์คันนี้นะครับผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และไฟฟ้าเนี่ยได้แรงม้ามาทั้งหมด 320 แรงม้าเลย แรงแรงมากๆ ผมลองไปขับดูแล้ว โอ้โห สนุกมาก แต่ไม่ได้ขับคันนี้นะ เพราะคันนี้ขอ spoil อีกรอบหนึ่งว่าไมล์วิ่งแค่ 9 โลนะครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ตัวใหม่ด้วย เป็นเกียร์แบบ 9 speed นะครับ ซึ่งเกียร์ 9 speed ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องหนึ่งเลย การทดที่ดีขึ้นนะครับของตัวเกียร์ และตัวที่ 2 ก็คือทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือผลดีของการใช้เกียร์แบบ 9 speed ดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ โดยที่ว่าเขาเป็น AMG Sport ขึ้นชื่อคำว่า AMG ได้ชุดแต่งทั้งคันเป็น AMG หมด ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ ตัวกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ AMG หมดเลย กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Diamond Grille นี่ก็จะให้ดาวแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วโลโก้เป็นโลโก้ดาวจมข้างบนเป็นสีดำบ่งบอกความเป็น gen ใหม่ของทาง Mercedes-Benz ส่วนไฟนะครับเขาจะได้ไฟเป็นแบบ LED High Performance มาให้ ซึ่งตรงนี้แหละที่จะมีความแตกต่างระหว่างตัว Sport กับ Dynamic นะครับ เพราะว่าตัว AMG Dynamic เนี่ยเขาจะใช้ไฟที่เป็น Multi Beam LED แต่ตัวนี้จะเป็น LED High Performance มาให้ ดีไซน์ข้างๆของตัว AMG Sport Package เนี่ยครับเขาก็จะมีความแตกต่างแล้ว ขนาดยางเท่ากัน 18 นิ้ว แต่ว่าตัวสีนะครับผมจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น AMG Dynamic จะเป็นสีเงิน แต่ถ้าเป็น AMG Sport จะเป็นสี two-tone ดำเงินตรงนี้ อันนี้ผมชอบมากกว่านะ เพราะมันดูดุมากขึ้นด้วย และอย่างที่ 2 นะครับ ที่แตกต่างไปคือ AMG Sport เนี่ยเขาจะได้เป็น Night Package ซึ่ง Night Package ก็คือนี่ครับ trim ที่อยู่ข้างนอก ปกติแล้วถ้าเป็น Dynamic นะครับจะเป็นสีเงินเป็นสีโครเมียม แต่อันนี้จะเป็นสีดำทั้งคันเลย อันนี้ผมก็ชอบมากกว่าเพราะมันดูสปอร์ตมากขึ้น ก็คงเป็นเพราะว่าชื่อเขาเนี่ยแหละครับเป็น AMG Sport เขาก็เลยนะครับได้เปลี่ยน trim จากเป็นสีเงินโครเมียม เป็นสีดำทั้งหมดเลยเป็น Night Package อันนี้สวยมาก ต่อมานะครับออปชั่นประตูรถอันนี้ได้เป็นแบบ keyless มาให้ด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องใช้กุญแจในการล็อกรถเปิดล็อกรถ หรือว่าสตาร์ทรถก็เป็น push start ครบหมดเลย ตัวกระจกมองข้างเป็น Blind Spot Assist มาให้ค่อนข้างครบมาเลย ข้างหลังเจ้า Mercedes-Benz C-Class คันนี้ จะเป็นตัว Facelift แล้ว ซึ่ง Facelift เนี่ยเขาก็จะได้ทั้งหน้าใหม่แล้วก็ไฟท้ายใหม่ด้วย ซึ่งไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบตัว C นะครับ เป็น LED ตัว C ซึ่งตัวนี้แหละจะบ่งบอกความเป็น Facelift เพราะตัวเก่าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 2 บ้าง อันนี้จะเป็น LED ตัว C เลย สวยนะ เป็นดีไซน์ที่สวย ผมชอบทั้งคู่เลย ได้ทั้งคู่อะเลือกตัวไหนผมเอาหมดอะแล้วก็มาข้างล่างนี้นะครับ ก็ได้กันชนเป็นกันชนแบบ AMG Styling มาให้ด้วย ซึ่งจะมีตัวลูกเล่นนะครับ ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับ diffuser แบบเล็กๆ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ บ่งบอกความเป็นสปอร์ตมากขึ้นของทางค่าย Mercedes-Benz คันนี้ ต่อมาฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบปกติไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันไป เพราะว่าตัว AMG นะครับผมที่เป็น Dynamic เนี่ยเขาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเป็นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดา และข้างหลังนี้นะครับก็จะใส่ของได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่อาจจะมีความเซ็งเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดเขาก็เลยต้องมีพื้นที่สำหรับการวางแบตเตอรี่ข้างหลังนี้มาให้ มันก็เลยจะมีการกิน space พื้นที่ในการใส่ของเรา แต่ว่าเรายังสามารถใส่ของได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะใส่ถุงกอล์ฟหรือว่ากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ก็ยังสามารถใส่ได้อยู่ และอยากให้เห็นความใหม่ คือรถคันนี้เพิ่งออกจากโชว์รูม ทุกอย่างทุกอย่างยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลย อันนี้คือเจ๋งมากๆนะครับสำหรับเจ้า Benz C300e คันนี้ และไม่พอนะครับ โดยที่ว่าเขาเป็นตัวไฮบริดเนาะก็จะมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วย ข้อดีของการมีที่ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ คือเวลาเราเข้าห้างเนี่ย เราไม่ต้องมาแย่งที่จอดใคร <laughs> ไปหาที่จอดที่มันมีที่เสียบชาร์จแบตเราก็สามารถจอดได้เลย ก็เข้ามาข้างในเจ้า Mercedes-Benz C-Class AMG Sport คันนี้นะครับภายในเนี่ยก็จะเหมือนรุ่นพี่เขาเลยตัว AMG Dynamic แต่ว่ามันก็จะมีเล็กๆ น้อยๆนะครับที่เปลี่ยนกันไปก็คือตัว trim ตรงนี้นะครับ trim ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเป็น AMG ตัว Dynamic เนี่ยจะเป็น trim เป็นลายไม้สีดำแต่อันนี้จะเป็นอลูมิเนียม เพิ่มความเท่เพิ่มความผมมองว่ามันเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แต่ตัวเบาะนะครับผมเบาะไม่ได้ตัด option อะไรออกไปเลย เป็นเบาะหนัง Artico นะครับบวกกับตัวเบาะเองเนี่ยจะมีlumbar support มาให้ มีเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัวเลย ตัวน่องก็เป็นไฟฟ้า และมี Memory Package มาให้ค่อนข้างครบครันเลย ส่วนที่เหลือนะครับผมทุกอย่างวัสดุในตัวเบนซ์เนี่ยทำดีมาหมดอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้าง High Quality เลยนะครับ ก็ใครที่จะซื้อเบนซ์ที่หนึ่งอ่ะคุณไม่ผิดหวังแน่ คุณมาซื้อแค่ C class ไม่ต้องเป็นถึง E ถึง S เนี่ยคุณก็ได้ความพิถีพิถันของทาง Mercedes-Benz ออกมาเลย จอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับ เป็นหน้าจอของตัว Facelift แล้วก็จะได้หน้าจอที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าเกิดเทียบกับตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะมีตัวระบบนำทาง แต่ตัวนี้เนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับผม แต่ใจผมไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะว่า เรามีวิทยุนะครับ มีสื่อบันเทิง และตรงนี้อยากให้เห็นนะครับ ตัวเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ย เรามีระบบ Apple CarPlay กับ Android Auto มาให้ใช้แล้ว ที่ผมบอกว่าเราไม่ต้องซื้อ Navigation ที่ติดรถมาเพิ่มเนี่ย เพราะว่าเราสามารถใช้โทรศัพท์เราเนี่ยโหลดแอป Google Map แล้วก็ใช้ Google Map ได้เลย ซึ่ง Google Map เนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดกว่า map ที่ให้มากับตัวรถนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นตัว setting ระบบรถยนต์อะไรพวกนี้ แต่อยากให้เห็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบในตัวนี้ก็คือตัว Ambient Light ในตัวนี้ครับ เพราะว่า Ambient Light ของทางเจ้า Mercedes-Benz ตัวใหม่นะครับผมเรามีให้เลือกได้ทั้งหมดนี่เลย 64 สีเลย ก็ถือว่าดีนะครับผมชอบมันสวยดีในรถ แอร์รถคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ 3 zone climate control ข้างหน้าจะเป็น 2 zone นะครับ ก็จะแยกอิสระซ้ายขวา 2 ฝั่งเลย สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับผมไม่ต้องแย่งกันเลย ลงมาก็จะเป็นปุ่ม shortcut ของตัวหน้าจอเมื่อตะกี้นะครับ shortcut ก็จะมีปุ่ม การนำทางนะครับ Navigator มีวิทยุ มี media telephone หน้า setting ของตัวรถ แล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ ขาดไม่ได้นะครับ นาฬิกาของทาง Mercedes-Benz อันนี้เป็นกิมมิคของเขาเลย ลงต่อมานี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เริ่มจากปุ่ม Dynamic ตัวนี้คือปุ่มการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และ Individual ก็จะอยู่ในปลายนิ้วสัมผัสเลยขับไปเราก็สามารถปรับโหมดจาก Comfort ไป Sport นะตรงนั้นเลยทันทีเลย ต่อมาก็จะเป็น Park Sensor ของเรานะครับ สามารถเปิดปิด Park Sensor ได้ มีตัวนี่นะครับผมเปิดตัวกล้อง กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้องแบบกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับ Park Pilot ที่เราสามารถใช้ได้ก็คือการนำรถเข้าซองโดยที่เราไม่ต้องบังคับเลย ทางตัวรถเนี่ย auto ให้ของเราเลย ลงมาข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นโหมดการขับขี่แบบระบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้ง 4 โหมด ไม่ว่าจะเป็น Hybrid E Mode E Safe แล้วก็ชาร์จให้เรา ข้างนี้จะเป็นปิดเปิดหน้าจอแล้วก็เพิ่มลดเสียงของตัววิทยุนะครับผมที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นตัว scroll นะครับผมในการเลื่อนซ้ายขวาของตัวหน้าจอ ตัวเรือนไมล์อันนี้ก็ยังจะได้ตัวเรือนไมล์ที่เป็นตัวเต็มสุดนะครับหรือว่าเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลแล้ว จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีสีสันสวยงาม ชอบมากเลยคือแต่ก่อนผม anti มากเลยนะสำหรับเรือนไมล์ดิจิตอลเดี๋ยวนี้คือมันเหมือนกับแบบมันอยู่ในสายเลือดแล้วอ่ะมันเท่มันสวยทุกอย่างไม่ต้องคลาสสิกอีกต่อไปละได้อย่างนี้โอเคเลยนะครับผมและตัวเรือนไมล์นี้เราสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับรูปแบบของเขาได้ด้วย ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ เราสามารถปรับรูปแบบเป็นแบบสปอร์ตก็ได้นี่สปอร์ตก็จะเป็นแบบเข็มอนาล็อกเหมือนสมัยก่อนนะครับ หรือคลาสสิกก็ได้ก็จะเป็นสีที่ดูออกสบายตามากขึ้น แต่ใครที่อยากอวกาศไปเลยไป progressive อันนี้เท่มากๆนะครับ ซึ่งระบบการใช้งานนะครับผมก็มีครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบบริการนะครับ เอาไว้ดูว่ารถคันนี้มีปัญหาอะไรไหมนะครับผมหรือว่าอย่างอื่นการปรับเปลี่ยนวิทยุ media ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย ดู Trip A Trip B ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมพวงมาลัยอันนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์ของตัว Facelift หรือว่าดีไซน์ใหม่ ดีไซน์ใหม่เนี่ยนะครับอย่างแรกที่ผมชอบเลยนะครับ feeling เขายัง คุณภาพได้ดีเหมือนเดิม ขนาดโอเคเหมือนเดิม แต่ปุ่มตรงนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตัว trackpad 2 ฝั่งเลยนะครับผม ซึ่งจะเหมือนรุ่นพี่ของเขาหรือ e-class เนี่ยซ้ายขวาตัวขวามือก็จะเอาไว้เล่นหน้าจอเรือนไมล์ตัวซ้ายมือก็จะเอาไว้เล่นหน้าจอตรงกลางนะครับ multifunction อยู่ขวามือใช้งานง่ายๆ แค่กดเซตปุ๊บ แล้วก็ตั้งความเร็วไปแค่นี้เลยในการใช้ multifunction แล้วฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นระบบมัลติมีเดียเพิ่มลดเสียงวางสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ต่อกันที่ภายในเจ้า C Class คันนี้เลยเข้าการเข้าการออกเมื่อกี้สะดวกสบายแน่นอนนะครับ position ในการนั่งถือว่าดีไม่เมื่อย ไม่ชันเกินไป ขนาดนะครับผมเป็น C class เป็น mid size sedan นะไม่ได้เป็นรุ่นพี่เหมือน E class เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับไซส์คนไทยคือ ถ้าคนเนี่ยน้ำหนักเท่าผมนะครับ น้ำหนัก 90 170 กว่า สามารถนั่งข้างหลังได้แบบสบายๆเลยเท้าเหลืออีกเยอะเข่าเหลืออีกเยอะ หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเหลืออีกเยอะแยะเลยนะครับผมทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีแอร์มาให้เราอีกด้วย ก็ถือว่าดีเพราะว่า C class เดี๋ยวนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นถ้าเราจะ พึ่งแอร์แค่ส่วนข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่พอเขาก็จะมีแอร์ข้างหลังมาให้ ส่วนตัวเบาะนะครับ นี่ขนาดใส่แมสนี่กลิ่นใหม่นี่ยังเตะเข้าทะลุแมสมาให้เลยนะเนี่ยโอ้โหรถใหม่จัดจริงๆคันนี้ ตัววัสดุหนังของเบาะนะครับก็ใช้เหมือนข้างหน้าเลยเป็น Artico เนาะแล้วก็มี ISOFIX ในการใส่คาร์ซีทของเด็กมาให้เพียบพร้อมเลยสำหรับรถคันนี้ ที่เหลือข้างหลังนะครับดีไซน์ก็จะใช้ trim เดียวกันข้างหน้านะครับเป็นสีอลูมิเนียมพร้อมกับ Ambient Light 64 สีอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นที่แผงประตูหรือว่าตรงที่วางเท้าเป็นสีที่เราเลือกได้เลย อันนี้ก็ทำออกมาได้เจ๋งมากสำหรับเจ้า C-Class คันนี้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับรีวิวเจ้า C300e AMG Sport Edition คันนี้ เป็นการรีวิวเหมือนรีวิว รถป้ายแดงเลย เพราะว่ารถคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง 9 กิโลเมตร อย่าเรียกว่าวิ่งดีกว่า รถคันนี้เนี่ยอยู่ศูนย์ก็ 9 กิโลเมตรแล้ว ผมสไลด์มาเลยกลัวไมล์ขึ้น สไลด์มาอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงตรงนี้ ก็เลยยังเหลือ 9 กิโลเมตรอยู่ เป็นรถเหมือนรถป้ายแดงรถออกมาใหม่เลย แต่เป็นมือ 2 แล้วนะครับผม มือ 2 เพราะว่าอะไร รถคันนี้ทุกคนคงมีข้อสงสัยในหัวแล้วว่าทำไมไมล์มันน้อยจัง รถมันมาอะไรยังไงทำไมมันแค่ 9 โล รถคันนี้นะครับผมเป็นรถจับรางวัลมาได้ และคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ เขาก็ขายเลย คือไปรับที่ศูนย์บริการของทาง Mercedes-Benz ปุ๊บ ผมก็ไปเอาจากตรงนั้นมาเลย มันก็เลย 9 โลเลย มีมือ 1 มาเรียบร้อยแล้ว จดทะเบียนมารอบหนึ่งแล้วนะครับ รถ warranty เนี่ยเริ่มจากศูนย์เดือนมีนาคม แต่ว่ารถเพิ่งได้รับ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยครับที่ให้รางวัลรถคันนี้เนี่ยเขาซื้อไว้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว แต่ว่าส่งมอบกันเนี่ยเพิ่งส่งมอบกันเดือน 6 นี้ทำให้ว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับมีการเดิน warranty เนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว แต่ว่าก็ใดๆทั้งสิ้นรถวิ่งมาแค่ 9 กิโลเป็นรถปี 2021 เลย และผมเสนอขายอยู่ที่ 2,290,000 บาทเท่านั้นก็ save ไปจากป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ save ไปตัวนี้ป้ายแดงมัน2,700,000 กว่าก็ไป บวกลบเลขดูแล้วกัน เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมใครที่หา C class อยู่คันนี้เนี่ยเหมือนคุณได้ป้ายแดงไปใช้เลย โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า C300e เป็นการรีวิวรถใหม่ป้ายแดงให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมและไม่ลืมใครที่อยากจะขายรถกับเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยก็ยังสามารถติดต่อมาในช่องทางที่เราขึ้นมาได้เลยนะครับผมเช็คมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปเช็คมาได้หมดเลยนะครับถ้าราคาเป็นไปได้เราไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกัน แล้วก็อีกรอบนึงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันให้เยอะๆเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แหมมาสคอตเต็มเลย <laughs> บ๊ายบาย